ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครอง และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนครับ ผมว่าที่ร้อยเอกณัฐนพงษ์ทองพับผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุญญานนท์นะครับก็ขอกล่าวแสดงความ ยินดีและยินดีต้อนรับ ลูกแม่ศรีศรีบุญญานนท์ทุกคนนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1นะครับเนื่องจากสภาวะ สถานการณ์แพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 ในครั้งนี้ถึงจะทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดทำการเรียนได้ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภา และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนก็รับนักเรียนเข้า มีสิทธิ์เรียนใน โรงเรียนศรีบุญญานนท์ทุกคนนะครับแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการก็ได้เปิดกำหนดเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนา 2564 นี้ แต่สภาวะแบบนี้ สภาวะการแพร่ระบาดของโควิด นะครับฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับโรงเรียน ก็จะทำการสอนในระบบออนไลน์นะครับ ระบบออนไลน์นะครับก็จะต้องให้นักเรียนทุกคนนะครับนักเรียนม.1 ทุกคนต้องมีความพยายามเป็นอย่างสูง มีความตั้งใจเป็นอย่างมากครับ ท่านผู้ปกครองครับและนักเรียนครับถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์อุปสรรคใดๆนะครับจะมีคุณครูที่ปรึกษาของเรานะครับมีกลุ่มไลน์นะครับขอให้นักเรียนและท่านผู้ปกครองแจ้งมาได้เลยนะครับทางโรงเรียนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนเรานะครับตั้งหนัก ปัญหาในเรื่องนี้ก็จะช่วยกันดูแล นะครับและแก้ไขปัญหาของนักเรียนนะครับให้นักเรียนได้เรียนรู้เต็มศักยภาพที่สุดในระบบออนไลน์ที่เราจะทดลองใช้ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 14 มิถุนายนนี้นะครับเมื่อสถานการณ์โควิดและศบคได้ประกาศให้โรงเรียนเปิดภาคเรียนเป็นปกติแล้วนะครับโรงเรียน นะครับคุณครูทุกท่านนะครับ ก็พร้อมที่จะนะครับเติมเต็มความรู้เพิ่มศักยภาพนะครับการเรียนรู้ที่ นักเรียนขาดหายไปให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้อย่างเต็มที่นะครับและอีกอย่างหนึ่ง ในระดับชั้นม.1 ณ ปัจจุบันนี้โรงเรียนได้จัดเป็นกลุ่มฮะ เป็นกลุ่มก่อนนะยังไม่ได้จัดชั้นเรียน นะครับยังไม่ได้จัดเป็นชั้นเรียนฉะนั้นในช่วงของการเรียนออนไลน์ นะครับขอให้นักเรียนพยายามและตั้งใจเรียน เมื่อมีกำหนดการเปิดภาคเรียนแล้วนะครับโรงเรียนก็จะ ทดสอบ นะครับทดสอบ การเรียนและจัดชั้นเรียนของนักเรียนเป็นห้อง 1 ห้อง 2 3 4 อีกครั้งหนึ่งนะครับคือแจ้งให้นักเรียนและท่านผู้ปกครองได้รับทราบนะครับในครั้งนี้นะครับฉะนั้น ในเรื่องต่างๆนะครับก็การสื่อสารต่างๆเขาขอให้นักเรียนและผู้ปกครองติดต่อและสื่อสารกับคุณครูที่ปรึกษาประจำกลุ่มของนักเรียนนะครับ มีปัญหาอุปสรรคใดๆติดต่อกับคุณครูได้ก่อนเลยนะครับในช่วงนี้และติดตามข่าวสารของทางโรงเรียนทางเว็บไซต์ทางเว็บเพจให้อย่างสม่ำเสมอนะครับสุดท้ายนี้ก็ ต้องขออำนวยอวยพรต้องกล่าว คำว่ายินดีกับ นักเรียนลูกไม้ศรีศรีบุญญานนท์ในระดับชั้นม.1 ทุกคนด้วยนะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนดูแลรักษาสุขภาพปลอดโรคปลอดภัยนะครับเราจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ ไปด้วยกันให้ได้แล้วเราจะมาพบกันในการเรียนปกตินะครับในโรงเรียนแล้วเราก็จะพบกับท่านผู้ปกครองและนักเรียนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีลูกๆ แม่ศรีทุกคนนะครับ ประการแรกก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกๆทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวศรีบุญญานนท์นะครับ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นม.1 นักเรียนชั้นม.4 และก็นักเรียนชั้นเคลื่อน ที่ได้ย้ายเข้ามาในปีการศึกษานี้นะครับ เป็นเรื่องปกติที่ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ จะต้องพบกับลูกๆทุกๆภาคเรียนนะครับ ก่อนเปิดภาคเรียน ก็จะต้องมาเจอกันนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ คงเป็นโอกาสยากที่จะได้พบกับลูกๆ ก็ต้องอาศัยโอกาสนี้ที่จะพูดคุย แล้วก็ฝากความห่วงใย นะสำหรับนักเรียนชั้นม.1 ที่ ได้เข้ามา ในรั้วศรีบุญญานนท์นะครับ นักเรียนก็ต้องศึกษาเล่าเรียนด้วยความตั้งใจ เพราะว่าทางโรงเรียนจะมีการสอบคัดเลือกเพื่อแบ่งห้องนะครับ ให้เหมาะกับสภาพของนักเรียนในการจัดการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องสนใจศึกษาเล่าเรียนให้ดีนะครับ ตั้งใจสอบนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ก็จะต้องปรับตัวนะโดยเฉพาะนักเรียนชั้นเคลื่อนที่ย้ายมาจากโรงเรียนอื่น นะครับ การปรับตัวในโรงเรียน การศึกษาเล่าเรียนติดตามคุณครูผู้สอนนะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็หวังว่าในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ทุกๆคน นะครับ ขอให้รักษาตัวนะครับ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็มาเจอกันในช่วงเปิดภาคเรียนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรพันธ์โรจนรัตน์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณบุคคลและแผน ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกๆทุกคนนะครับ ที่ได้ก้าวเข้ามาสู่ในรั้ว ม่วงชมพู หรือโรงเรียนศรีบุญญานนท์ของเรา นะครับ ตอนนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด คิดว่านักเรียนทุกคนก็ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน เราก็สามารถติดตามข่าวสารจากหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียน จากกลุ่มไลน์ที่คุณครูที่ปรึกษาเนี่ยจะเป็นคนประสาน แล้วก็ส่งต่อข้อมูลไปให้กับลูกๆทุกคน ในส่วนของกลุ่มบริหารงานงบประมาณนั้น สิ่งหลักๆเลยก็คือเราจะ บริหารจัดการงบประมาณอย่างไร ให้มีความคุ้มค่ามากที่สุด อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เรานึกถึงคือการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอำนวยความสะดวก สื่อโสตทัศนูปกรณ์ภายในห้องเรียน ถือว่ามีความสำคัญไม่แพ้กัน และที่สำคัญนั้นก็คือการบริหารจัดการคน คือคุณครูไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครู คุณครูอัตราจ้าง หรือเจ้าที่สำนักงานทุกๆ คนล้วนแต่มีความสำคัญในการบริหารจัดการภายในโรงเรียน และเป็นการส่งเสริม ให้การจัดการเรียนรู้ของนักเรียนมีประสิทธิภาพ นักเรียนสามารถ ติดตามข่าวสารช่องทางได้นะครับจากเว็บไซต์ของโรงเรียน นะครับและในส่วนของการจัดการงบประมาณนอกจากโรงเรียนเนี่ยจะได้รับงบประมาณจากทางกระทรวงศึกษาธิการแล้วส่วนหนึ่งเราก็ได้รับงบประมาณจากเงินบำรุงการศึกษาของท่านผู้ปกครองที่ช่วยสนับสนุน เรานำไปใช้อะไรบ้าง 1. การจัดการในการสอน 2. เป็นค่ารักษาค่าประกันอุบัติเหตุ ค่าตรวจสุขภาพ รวมถึงการจ้างครูต่างประเทศซึ่งงบประมาณต่างๆนี้ เราสามารถดำเนินการได้จากเงินบำรุงการศึกษาของนักเรียนนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง แล้วก็มีข้อมูลข่าวสารก็จะมีคุณครูที่ปรึกษาเนี่ยเป็นคนแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับนักเรียนทราบต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับนักเรียนและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียนก็ยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนระดับชั้นม.1 และม.4 นะครับที่ เข้ามาศึกษา ในรั้วของศรีบุญญานนท์แห่งนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนนั้น ก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนักเรียนทุกคนนะครับซึ่งในช่วงสถานการณ์นี้ ของการแพร่ระบาดนะครับเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับหมั่นล้างมือสวมหน้ากากอนามัยนะครับเว้นระยะทางสังคมแล้วก็ไม่เข้าพื้นที่เสี่ยงนะครับ ในส่วนของกิจการนักเรียน เราก็มอบหมายให้คุณครูที่ปรึกษานะครับได้ดูแลพวกเราทุกคน สำหรับนักเรียนใหม่นะครับก็จะมีกลุ่มไลน์ของห้องเรียนเมื่อเรียนเข้ามาในกลุ่มไลน์แล้วก็จะสามารถสื่อสารกับคุณครูที่ปรึกษานะครับรับทราบข่าวสารต่างๆของทางโรงเรียน นะครับ ในส่วนของ การดูแลนักเรียนนะครับถ้ามีข้อติดขัดอย่างไรตรงไหนแล้วนะครับคุณครูที่ปรึกษาสามารถดูแลพวกเราได้นะครับทั้งในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นะครับเรื่องทุนการศึกษาต่างๆนะครับก็ขอให้ความเชื่อมั่นนะครับและ สบายใจนะครับในการศึกษาในโรงเรียนแห่งนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนนะครับและท่านผู้ปกครองทุกท่าน นะครับได้ร่วมฝ่าวิกฤตของการแพร่ระบาด ในช่วงนี้ไปได้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนม.1 และม.4 เข้าสู่รั้วศรีบุญญานนท์ ในส่วนของบริหารงานทั่วไป ก็ได้มีการจัดเตรียม สถานที่ต่างๆทำความสะอาดเอาไว้ให้นักเรียนเพื่อเตรียมเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2564 ในเทอมนี้ ตั้งแต่มีการทำความสะอาดห้องเรียน มีการทำความสะอาดพื้นที่ มีการดูแลในส่วนต่างๆภายในโรงเรียนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียน ได้มีการเรียนรู้ได้มีการเตรียมความพร้อม สำหรับการเรียนรู้ในภาคเรียนนี้ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าโรงเรียนศรีบุญญานนท์ จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับสวัสดีครับ
สีโลกลาสากล ศรีบุญญานนท์อำพลเพลิดพราว คือเสียงเกรียงและไกลเกลิกราวยังยงยืนยาวอาจราวสำคัญ